สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์รูมนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา3คนนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการลิทึมสาทรนราธิวาสจาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
AP นะครับโครงการ AP เนี่ยมีอะไรที่คุณนึกถึงก่อนอันดับแรกเลย location
คือ location ก่อนนะ
ใช่
อันดับ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเลยนะครับ
ต้องสะดวก
ใช่
อืม
นะคะ
ครับ
ครับ
เดินทางสบายค่ะ
ใช่ครับผมนะฮะโอ้โหที่นี่นี่ดีไซน์สวยมากๆเลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
reflection of your life ก็คือเป็นการสะท้อนของแสงเงา
อืม
นะคะ
เรามาดูกันดีกว่าว่า Reflection of Your Life เป็นยังไงกันครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับอย่างนี้เนี่ยเราควรจะไปถามดีไซเนอร์นะครับที่เขาออกแบบโครงการนี้นะครับว่าแรงบันดาลใจต่างๆเนี่ยเขาได้มาจากไหนครับ
อ่ะไปถามกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ วิชุดา ปรัชญานันทกุล Interior Designer บริษัท Interior Vision ค่ะ ด้วยไลฟ์สไตล์แบบคนรุ่นใหม่ที่มีลักษณะแบบ work hard play hard จึงต้องการคอนโดมิเนียมที่อยู่ใจกลางเมืองด้วยกิจกรรมของเขาที่ในตอนเช้าเนี่ยจะทำงาน ส่วนในตอนเย็นก็มีกิจกรรม hang out กับเพื่อน ซึ่ง 2 กิจกรรมนี้เกิดบนถนนเส้นเดียวกัน จึงได้คอนเซปต์ว่า Reflection of your life เป็นการสะท้อนทุกมิติของชีวิตคุณค่ะ ส่วนของ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ การตกแต่งก็จะตกแต่งในโทนสีดำเหลือง สีดำเนี่ยก็จะแทนความเคร่งขรึมในการทำงาน สีเหลืองเนี่ยเราแทนค่าด้วยความสนุกสนานเป็นเส้นสายที่เดินอยู่รอบห้องนะคะ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ AP ใส่ใจทุกความปรารถนาของลูกค้า โดยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุด เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ AP ครับ
เอาละครับอยากดูซ้ำนะครับกับจินตนาการดีๆแบบนี้นะครับก็นี่เลยครับนี่ครับที่
ครับ
Facebook แล้วก็เว็บไซต์รายการด้านล่างนะครับ
อิคคิวเขาถามมา
ค่ะ
YouTube ดูได้ไหมโชว์รูมเนี่ย
โอ้สบายมากเลยครับ
ค่ะ
ดูได้ search ว่าอะไร YouTube เนี่ย
search เลยครับรายการโชว์รูมครับ
อืม
เพราะบางทีพลาดไปนะคะอยากจะดูการตกแต่งต่างๆนะคะอย่างเช่นการตกแต่งวันนี้นะ
อืม
อืม
คะในช่วง Get Your Room เนี่ยนะคะก็เป็นการตกแต่งล็อบบี้โรงแรมค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ล็อบบี้ของโรงแรมเลยนะครับ
ที่ ใช่ค่ะคือมีมาตั้งแต่สมัยแบบว่า15ปีก่อน
อืม
โรงแรมต้องเก่าแก่มาก
นะคะ ใช่
ครับ
นะครับ
ค่ะพอมาวันนี้นะคะการตกแต่งตอนนั้นกับตอนนี้ก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกัน
อืม ครับ
เปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะครับ
บ้าง จะเป็นยังไงนะคะไปชมช่วงหน้าค่ะ
ครับ ขอต้อนรับคุณอนุชิดานะครับเข้าสู่รายการโชว์รูมครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกว่าคุณลุยแล้วกันนะครับใช่
ชื่อ คุณลุย
ค่ะ
ไหมครับคุณ
นะครับ
ค่ะ
ลุยครับก็เป็นเจ้าของโรงแรมที่ระยองใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ครับโรงแรมอะไรครับอีกทีครับ
ค่ะ
Golden City ระยองค่ะ
นี่ โรงแรมใหญ่เลยนะครับไปที่นู่นใคร
Golden City ระยองนะครับ
ค่ะ
ก็รู้จัก
คราวนี้ธุรกิจเนี่ยคุณลุยมีหลายๆโรงแรมมาก่อนไหมครับหรือว่าเพิ่งเริ่มที่นี่เป็นที่แรก
เพิ่งเริ่มที่นี่เป็นที่แรก
แล้วเราตัดสินใจยังไงครับมาจากธุรกิจอะไรก่อนครับก่อนจะมาทำโรงแรม
เดิมเนี่ยที่บ้านจริงๆเลยก็ทำโรงงานน้ำตาลอ้อย
ค่ะ
แล้วก็มาทำทางบ้านแฟนทำปั๊มน้ำมัน
อ๋อ ปั๊มน้ำมันน้ำตาลอ้อย
แล้วก็ทำสวนเป็นคนที่ชอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ฝันไว้ว่าอยากจะทำโรงแรม
คือตัวคุณลุยเองอะใ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่ไหมครับมีความฝันว่าอยากทำโรงแรมแล้วก่อนที่จะทำโรงแรมเนี่ยได้ศึกษาได้ไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
train ที่ไหนมาก่อนไหมครับว่าทำยังไงกันยังไงเราจะต้องเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงเนี่ย
ตอนแรกชอบเที่ยวไปพักตามโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวไป
ค่ะ
อืม
ต่างประเทศไปไหนๆไปบ่อยๆก็จะเก็บ
รายละเอียด
เห็นอะไร
ถ่าย
ต่าง
ดีๆเข้ามาเนี่ยถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ
รูป เก็บ ไว้หมดช่วงนั้นเศรษฐกิจฟองสบู่
ๆอ๋อ
ฟองสบู่
ที่ขึ้นราคาทุกวัน
ปี 40 ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นเริ่มก่อสร้างปี 39
39 นะครับ
เปิดต้นปี 41จริงๆโรงแรมเราไม่ได้ปล่อยให้โทรมนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามัน
อ๋อ
ดีไซน์นะคะ
ดีไซน์ มันโบราณ
ครับ
ด้วย
คือเมื่อสมัยเมื่อ
มากแล้ว
สีสันที่ใช้
15 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าทัน
อ่ะ
ใช่
สมัยเลย
ก็เลยเป็นที่มาที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับคุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชมครับก็คือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาปรึกษารายการโชว์รูมแล้วก็อยากให้รายการโชว์รูมเนี่ยช่วยออกแบบล็อบบี้นะครับตรง
ค่ะ
นี่
โถงต้อนรับนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่แหละ
ให้กับ
ใช่
หน้าตาเลย
โรงแรมใหม่จะเป็นยังไงนะครับติดตาม
ค่ะ
ค่ะ
ชมกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มต้นคุยกันที่ผังพื้นก่อนหรือเราเรียกว่า layout นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มต้นจากทางเข้าเนี่ยครับตรงโถงทางเดินเนี่ยเพื่อให้มันเกิด focal point เนี่ยเราก็จะทำเป็นลักษณะของพื้นทางเดินใหม่นะครับเป็นลักษณะเป็นแนวเหมือน runner เหมือนพรมเนี่ยปู
ครับ
อ๋อค่ะ
ยาว จากหน้าข้างหน้าเนี่ยเข้าไปข้างในเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นส่วนที่จะนำสายตาเนี่ยทอดไปตลอดแนวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับตรงนี้เนี่ยก็มี material ให้เลือกอยู่2อันก็อาจจะเป็น ของเดิมเนี่ยเป็นหินอยู่ใช่ไหมครับถ้าจะเปลี่ยนลุคก็อาจจะลองว่าอาจเป็นไม้แต่ถ้าเขาบอกว่าไม้ดูแลยากก็อาจจะใช้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นลักษณะของกระเบื้องลายไม้
ครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะปูสลับเส้นกันเข้าไปนะครับถัดไปจากมุมนั้นก็คือส่วนที่เป็นส่วนพักคอยนะครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
waiting area นะครับตรงนี้เนี่ยจัดลักษณะของกรุ๊ปเนี่ยไว้สำหรับ3กรุ๊ปนะครับกรุ๊ปแรกเนี่ยคือเหมือนกับว่ามานั่งเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆนะครับก็อาจจะนั่งชิดกระจกไป นะครับกลุ่มที่2เนี่ยคือมาแล้วแบบว่าอยากจะแบบว่ามากันสัก
ค่ะ
2-3 คนอะไรเงี้ยนั่งชิลๆ
อืม
ค่ะ
หน่อยก็เป็นลักษณะของเหมือนกับมานั่งขณะเดียวกันเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของนั่งแบบว่านั่งเป็นกลุ่มถัดมานะครับเราก็จะมีมุมเขาเรียกว่ามุมอินเทอร์เน็ตเพราะนักธุรกิจบางทีต้อง
ค่ะ ต้องใช้
ต่อใช้
เช็คข่าวสาร
ตลอด
อีเมล
อะไร
เวลา
ต่างๆ
ต่างๆ
ค่ะ
นะครับ
นะครับก็จะมีมุมอินเทอร์เน็ตมานะครับแล้วก็ต่อด้วย
ค่ะ
Art Display ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเขาเรียกสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มาจบที่จุดรวมสายตาเนี่ยคือตรงเคาน์เตอร์ที่เป็น front desk นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยเราเผื่อพื้นที่ด้านซ้ายไว้สำหรับเป็นที่เก็บพวกสัมภาระพวกกระเป๋าต่างๆที่เข้ามานะครับ
อืม
ค่ะ
เรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับเอามาดูส่วนที่เราปรับปรุงนะครับเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเริ่มต้นจากตรงพื้นเลยนะครับตรงระหว่างเสาเนี่ยทำเป็นพื้นเน้นจุดรวมสายตาไปเลยนะครับและปลาย
ค่ะ
ยาวป๊าบไปเลย
ตรงจุดสายตาเนี่ยก็มีอะไรที่โชว์หน่อยนะครับเป็นแจกันดอกไม้หรืออะไร
ค่ะ
แล้วก็ยิงไฟมาสักหน่อย
เนี่ยนะครับแล้วก็ ให้มีแจกันดอกไม้เนี่ยเป็นทรงสูงนะครับ over scale หน่อยสูงประมาณสัก1.50
ค่ะ
เมตร นะครับปักต้นกกก็ได้เขียวๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
เสียบลงไปเลยก็ตัดหัวให้มันเรียบนะฮะเพราะวันนี้เรากำลังจะพูดถึง
ค่ะ
modern style
ครับ
ค่ะ
เราจะทำแต่เป็น modern ที่ไม่ได้แข็งแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยให้มีความรู้สึกคนชอบได้ง่าย
ค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเอาความเป็นธรรมชาติเข้ามา
ครับ
เช่นไม้เช่นซีเมนต์นะครับเช่น
อืม
ต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาเข้ามาใช้นะครับปูเป็นแนวของพื้นเนี่ยสลับกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้อกับฝ้าเพดานฝ้าเพดานเนี่ยทำไงดีครับเกรซที่มันดู
ฝ้าเพดานเห็นเมื่อกี้คุณนุ้ยบอกว่ามันค่อนข้างจะต่ำใช่ไหมคะแล้วก็มีการ
ค่ะ
drop ฝ้าเพดานลงมาด้วยนะคะเราก็ขอเอาฝ้าเพดานเก่าออก
ใช่นะครับ ก็ออกนะครับ
นะคะเราก็ทาเป็นสีดำเลยค่ะ
ครับ ใช่
อืม
จัดระบบท่อเดินท่อให้สวย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทาสีเก็บก็คือกลบมันไปเลยอย่างที่เกรซบอก
เป็นสีดำไปเลยค่ะ
อืม
ใช่นะครับ
แบบให้เรียบไปเลย
แต่คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเสาที่มันมีอยู่เนี่ยเราจะมีฐานมันเนี่ยหุ้มด้วย มานั่ง
ครับ
ทำเป็นแบบโซฟาแบบ
โอ้
built-in
ค่ะ
อืม
นะครับหุ้มเป็นสีเขียวแทนสีของต้นไม้เ
เออ
ครับ
พราะฉะนั้นมันก็จะมีเสาสีเทานะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เป็นมานั่งสีเขียว
อืม
มันก็จะทำให้เสาเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเก้าอี้
นะครับมีส่วนพักคอยเพิ่มขึ้นทุกคน
แล้วส่วนฝ้าเพดานเนี่ยเราอาจจะเพิ่มนะพอเราได้ความสูงเนี่ยเพิ่มเป็น chandelier ซะหน่อย
อืม
ค่ะ
แต่นี้ถ้าใส่เป็น
อืม
chandelier แก้วก็อาจจะไม่เข้ากัน
ครับ
นะครับเราก็ใช้ท่อสแตนเลสเนี่ยครับมาตัด
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วตัดเป็นความสูงต่ำ แล้วก็ทำสีมันนะครับปล่อย
ครับ
อ๋อ
เป็นสีเงาเงาสแตนเลสบ้างมาดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
มุมที่สำหรับนั่งพักคอยที่ติดกับกระจกนะครับ
ครับ
ค่ะ
การจัดตรงนี้เราก็จัดเป็นลักษณะของเก้าอี้นะครับแล้วก็ที่ดีทีเด็ดของงานนี่คือว่าเราเลือกเก้าอี้ที่เป็นไม้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยทำเป็นลักษณะของ
ค่ะ
rocket chair
ครับ
ค่ะ
คือเก้าอี้ที่สามารถโยกตัวเองได้ relax นิดนึง
หน่อยนะฮะคน
เออ
นะครับ
จะทำงานเครียด
ค่ะ
ก็สามารถนั่งชิดหน้าต่างชม
มาก ครับ
ค่ะ
วิวไปแล้วก็มานั่งของคนที่มานั่งเร็วๆ
ครับ